สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับพบกับช่องหมอลำมักจ่ม official ครับเมื่อนี้นะครับ ผมพ่อกับมายามบ้านเก่านะครับ พี่น้องนี่มายามไม้ไส้นะครับ
เออ
พี่น้องเฮา
ครับผมไอ้ไอ้ฟุกเด้อครับผม
เออมานี่ก็ว่ามันมายังหรอกพี่น้องมาที่มายืมเงินจากหมื่นเนี่ยนะ
โอ้โอ้เพิ่นเงินกูบ่อยากเว้าน้ำดอก
โอ้หลายครับ
หลายครับอยู่นี่
ฮะ
หลายครับ
สวัสดแล้ว
รถเวยแล้วครับนี่รถอาจารย์ซ้อบ่
แม่นครับเด้
แม่น
โอ้อาจารย์สวัสดีครับ อันไม่อันส่งอาจารย์สายฝนมุ่นต์สวรรค์อยู่บ้านครับ
ไม่รถครับเจ้
ก็เลยแวะมาเรียนว่าจะมายืมเงินกับเฒ่าแก่ป่าทะโลเนี่ยนะเนี่ย
เออ
โอ้ยอย่าว่าเด้อเพิ่นไปขายปลาไปขายอาหารทะเลได้บ่หน่อยเด้ตะกี้
นั่งอยู่ครับอาจารย์มาจิมาให้เสียแล้วเลี้ยงเนี่ยนะเนี่ย
อยู่ไส
โอ้ยเสียใช้ดอกของขายอันปลาทะลุของก็ได้สามร้อยนึง
บ่ข่อยบ่ได้คิดว่าข่อยสิแวะมาข่อยนึกว่าเจ้าบ่อยู่นี่ข่อยเลยบ่หาบักแขกมานำ
ฮะมันมาเม่นกูอยู่บ่หัน
ที่แรก ที่แรกว่าสิเอาบักแขกมานำแล้วก็เลยว่าเออคือบ่เคยได้คิดว่าสิแวะมาทางนี้นะ
กูได้วานสุริมานำกันความนี้เดี๋ยวนี้
เออ
มันมาเม่นกูอยู่บางกูกันไรที่แรก
ดี
เออ
เป็นจั่งใดคิดฮอดคิดถึงบ่มาฮอดหมองอยู่หมองเซาบ่หมองเคยขี่
กูได้ว่ามันสิมานำกัน
เออคิดฮอดอยู่ล่ะกูสิเหี่ยวใส่อีกอยู่นี่เออ
เด้หมองขี่ใส่แพหมองแพใส่บือ
เออ เออสิมาขี่ใส่อีกอยู่ไปที่
เออสิมาขี่ใส่อีกอยู่หม้องใดก่อนหม้องเพิ่นสิเฮ็ดอันโดมเดมหม้องเพิ่นสิเฮ็ดหม้องพัก
เออ เด้เฮ็ดดม
บ้านพักเพิ่น
คุณ
โอ้เพิ่นสิเฮ็ดโซนนั่นจ้ะ
น่าจะไปทางพุ่นมั้ง เพิ่นไปซื้อบ้านนอกดาวตัว
ดี
แม่นบ้านนอกดาวอัน
บ่ธรรมดาเด้
ประมาณห้าเมตรนี่ล่ะ
อ
จักหลัง
หลังเดียวแต่มันเป็นหลังใหญ่ไหมมันเป็นแบบยาวเลยไหม
โอ้ หลังยาวเออ ได้อยู่
เออ อ่ากว้างสามเมตรยาวห้าเมตรมาท่านเสียมาไว้วางซื้อกว่าไฟนั่นล่ะ
อ่า ปีหน้าคือว่าสิออกรถสิบล้อจ้ะคือว่าสิขนเวที
ฮะ
ไม่ได้ยินข่าวว่าสิออกรถออกล่า
โอ้ยเสียเอารถพ่วงนี่เดี๋ยวนี้
อี
เออ
อ่า
สิบล้อมันได้ใช้หน่อยเอาพ่วงเลยมันจังได้ใช้สองตัว
เออ
มันได้กินไล่หัวไหล
รถพ่วงรถพ่วงแม่ลูกเนี่ย
เออแม่ลูกคนแล้วเนาะ
ป้าด
จังเห็นแกไส้แม่อันนี้ไม่แกนางนั้นโดยตรงนี่นี่
เต้ เอาก่อนคือได้ยินคำว่า
ว่าจะไปจ้างหลายขั้น
รถเรือหุ่นรถเรือหุ่น
จะไปจ้าง
เอารถอยู่ได้สามมือแล้ว
เออ
บอกเพิ่นยังบ่ได้ไปจ้างหลายขั้นรถหกล้อนั่นน่ะเอา
ฮะ เออ
เออ
ทั้งขนสูตรทั้งขนเวที
รถพ่วง
เอาเดี๋ยวนี้ข่อยก็บ่แจ้งว่างก่อนแถมนี่ว่าสิออกรถกระบะเพราะพี่ว่าอันผู้ใดมีรถกระบะมาขนกล้วยพ่อเนี่ยพ่อใช้เมื่อละแปดร้อยอันนี้บ่รวมค่าน้ำมันนี่
มือละแปดร้อย
เออ
ค่าน้ำมันเรียกแต่ที่เติม เติมเท่าไดก็จ้าง
เตรียมทั้งคนแล้วเออ
เออ พ่อใจค่าตัวเมื่อละแปดร้อยได้ได้ก็ไปงานนับกันแล้วว่าซั่นก็เลยวางแผน
เออ
ให้ค่าตัวหยัง
ว่าสิออกรถ เอาค่าขับรถเอาขนกล้วยซื่อๆนี่
แปดร้อย
เมื่อละแปดร้อย
มานี่ผู้ใดขนขึ้นขนลงให้วะนี่สู้ขนเอง
ฮะ
สู้เป็นผู้ขน
เอากับผู้รับจ้างแหล้วเนาะคน
เออสู้เป็นผู้ขนขึ้นขนลงให้เขา
อ่า
ก็ดีตัวล่ะ เอาแม่
แปดร้อยเดือนหนึงกับหมื่นหกคนเนาะ
คือบ่ โอ้ยก็พูดแล้วเนาะ
เอาสิถ้าเปลี่ยนกันซะเถอะเอ้าเจ้าก็เอารถจริงก็ไปขี่แล้วกันขอยเอารถกระบะเจ้าไปขนขั้ว
แต่ว่าเจ้าต้องได้เฮ็ดคอกใส่เอาเด้
เอาเขาบอกเอ้ยพอพี่เทียนให้เองเออ
ที่
พ่อเพิ่นเฮ็ดให้ว่าแต่ไปออกกลับมา
แล้วว่า บ้าแต่ไปออกกระบะมาเราใน
เออ
เออ
ที่ประชุมเมื่อนั้นอืม
เออ ตัวออกมาออกหัวหลากเลยมันจังได้อัน มันจังได้เก็บไหลาย
เออเจ้านี่เก็บหลายได้เทิงล่ำเทิงเงิน
เออ
เออ
ขั้วเนาะ
แม่นเอาแบบว่าสองที
แล้วกินแซ่บบ่แซ่บก็อยู่น้ำเจ้าของก็ซื้อวัตถุดิบบาทเนี่ย
ทางหน้านางสองอันไหมถ้าคันเอารถแก๊บมันก็สิยาบาหน่อยนะแต่ว่า
อ่า
ตอนเดียว
คันคันคันเอาตอนเดียวแบบว่าหัวยาวมัน
อืมตอนเดียว แม่นครับ
แบบว่าอัน
เออ
กับบายาวน่ะตอนเดียว
เออกะยายาวตอนเดียวแบบนั่งสองคนมันก็สิ
เอาไม่ได้ซ้อมตลกจ้ะ
ว้าย
ตลกดีเขาไม่ได้ซ้อมยาก
วงนี้เขาบ่ได้ซ้อมยากหรอก
เป๊ะอยู่แล้ว
ตี
ฮอดมือเว้ากันสองคำขึ้นเล่นรถ
โอ้ตี
เขามืออาชีพเนาะ
เออโอ้ยมึงแต่เบิ่งนะแจกเด้อแต่เบิ่งคลิปนี้
ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปที่หัวบ่หัวกันแล้วแต่บ่หันเพราะว่าเฮ็ดตามหน้าที่แต่ลงมาก็รับค่าตัวตอนเนี้ย
เออ เออโอ้ยกินเตรียมมาตอนไป
โอ้ยเพิ่นพาเฮ็ดง่ายๆก็เฮ็ดง่ายๆไปตอนแล้วเนาะยากคือ
นี่พี่น้องบรรยากาศ นี่ผู้เป็นตาเบิ้งมาหลางแล้วปีนี้นั่งลินเว้ากัน
อืม
ในของฝากจากน้องชายพาสโลงเงา
อืมปะตรงหยอดใส่
จากพระเอกตัวอืมพาพาสโลงโลกี
เออ
มามานี่ก็ได้คอนเทนต์หลายคนคลิปอยู่ได้อพี่น้องนะครับ นี่พระเอกเต้ก็มาแล้วนะครับ มาขึ้นศาลให้มาแล้วมันทัว
เออ
คืออย่างนี้มีเรื่องผิดใจกันได้พี่น้องจนได้ขึ้นโลงขึ้นศาลนะครับ
แม่นแล้วครับพี่น้องครับ มาหากันยามไหนมาหาไอ้หาใช่ยามไหนมาสอนซ้ำน้ำมาก่อนอีหลีพี่น้อง
เออ
น้องใหม่น้องมีข่อยปลูกไว้ตั้งแต่ข่อยมาอยู่ที่แรกพุ่นข่อยปลูกไว้เขาบ่มน้ำเซาเซาแรงเซาแรงเซาแรงว่าสิกินแกงกินผู้เดียว
เอาแค่น้ำน้องไม่นี่จี
แพงเอาเนาะปลูกผู้ใดปลูกผู้ใดก็อยากกินเด้ของมีเจ้ามีจอมคดีนั้นก็ต้องขอสักก่อนแน่มันไม่ใช่มาหาโลกอันลวงลำกำไก่ที่เขาเขียนป้ายไว้หูจักอ่านในตาแตกบ่มื้อแน่
เอา เอาเพียงไปในรถไถไถออกแค่ละหมื่น
ไม่
มาถ่ายคอนเทนต์แล้วพี่น้องแต่ละตากล้องเขาไปใส่กูก็ได้ตีครับเนี่ยนี่มา
เว้ย มาแม่ตากล้อง ไม่หนังล่ะ
เอาคือกินเต็มแท้เว้ยเนี่ยมายามมาเที่ยว
นั่นล่ะมึงว่ามึงอยากหิวเขาวเลย
เออ พอดีตัวเขาบ่ทันกิน
กูเลยโทษสร้างขอบคุณเขามาส่งมึง
โอ้ยซื้อมาเลี้ยงทีนี้นี่
อ้ากูเลี้ยงนะน้อง
โอ้เถ่าแก่ไง
กินรวดขอบคุณครับ
อ่าสวัสดีพระเอกนี่นะครับ
นั่นล่ะจากไหนก่อนนี่ ครับ
นี
อ๋อ ขอบ่คุณครับ
หลายๆ FC
ขอบคุณครับ
น้องนี่นี่เนิร์ดๆนะครับว้ายพอดีตัวนั้นไหม
พอดีนั่นแล้ว
เออ
กินมื้อนี้เลยขันบ่ไปห้อกินมื้ออื่น
เออ
เออพอดีละเสียมาเลยสดขายต่อ
โอ้ยใหญ่เป็นสาวแล้วใหญ่เป็นสาวแล้วปีนี้อ่าใหญ่เป็นสาวแล้วนางเอกคำวงนี่นี่อันนี้ตลกเท่าคำวงเนี่ยโอ้คุ้มตลอดเนาะเออ
อันที่แล้วขันมานี่มันบ่อึดอยู่อึดกินดอกเสียง
เออ พี่
เออ
พี่น้องมาในห้องกสิเดินทางกลับ โอ้ยพระเอกตัวนี้แหม่โอ้ย
อย่าว่าเถาะ
พระเอกทางไหนเนี่ย
พระเอกใหม่แต่ว่าหน้าเก่าแล้ว
โอ้พระเอกไม่เจอกันบ่อยอยู่นะครับนี่น้องลีโอพี่น้อง
ติดตามไปเด้อพี่น้องเด้ อ
เอา FC แฟนคลับ อันศิลป์เพื่อนอยู่หลายอยู่เดิช่องยูทูบนี่ก็ได้
โอ้ สาธุ สาธุให้มาติดตามแหน่เด้อหมอลำใหม่แต่ว่าหน้าเก่าแล้ว
อืม นี่ยูทูบบ่
ฮะ ยังทันมี ยังบ่ทันได้สร้าง
ตัวเหตุ
ฮะ
ตัวเหตุ
ตีตลาด YouTube ติ
ตัวเหตุทวีต อืม
ติดตามแอคล็อกด้วยนะ
เออกลุ่มลับบ่โอดิเซีย
แมน ปะเป้าดิ
นี่
นี้
ป้าป้าหมามา
เออ
มามามา
อ้อผาป้าหมามาคือยังเพิ่นเป็นเสียเกียกเสียเกียวแท้
อืม
มันมีเสียเกียกเสียเกียวแต่บางเหิงจะเอิ้นป้าป้าหมามา
อืม ใครก็ผู้เอิ้นแม่ แม่อยู่ดอก
นั่นละ
แต่เพิ่นเป็นเจ้าของออกมาแต่ตอนไหน
นั่นล่ะเพราะอันผัวเมียเขาออกกันนั่นน่ะ มันจะเจะเริญหงเฮียงเมื่อแต่อีปอบอีผีอยู่หันมันดิทุกข์ตายซ้ำแล้ว
อ่า เออ เออ
อืมจักนะ
เป็นบรรยากาศสำนักงานนะครับพี่น้อง เอาพี่น้องครับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวจะปล่อยกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้คือเขามาถ่ายคอนเทนต์ที่แล้วนะ
โอ้
เดี๋ยวบอกกันคลิปหน้าครับพี่น้อง